นี่เป็นกระเป๋ากล้องที่เราสามารถใส่ของไปทำงาน แล้วก็เป็นกระเป๋าทำงานที่เราสามารถใส่กล้องไปได้ด้วยนะครับ นี่คือ Tenba Messenger เป็นกระเป๋าที่เราสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกวัน ปกตินะครับ เรามักจะไม่มีกระเป๋ากล้องใบเดียว แล้วก็ใช้งานได้ในทุกโอกาสนะครับ เพราะว่าขนาดของกระเป๋าเนี่ยประเภทของกระเป๋ามันจะแบ่งตามลักษณะการใช้งานนะครับ ความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็จำนวนของอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ หรือว่าที่เราจะใช้งานด้วย อย่างเช่นเรามีกระเป๋า backpack สำหรับการถ่ายภาพที่แบบแบกของไปเยอะๆ ต้องการบุกตะลุย แต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาอุปกรณ์ไปน้อยๆแบบพกไปทำงานใช้ในชีวิตประจำวัน พกไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะใช้กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพายข้าง แบบใบเล็กๆ จุๆนะครับ อย่างใบนี้เป็นต้น นี่คือกระเป๋า Tenba DNA Messenger นะครับ เป็นใบที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาหล่อๆนะครับ ก็ต้องเป็นใบนี้ครับ Tenba Cooper Messenger ตัว Tenba DNA แล้วก็ Cooper Messenger นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมากๆ แบบว่าเป็นแฝดคนละฝา เพราะว่าเป็นอนุกรม Messenger เหมือนกัน แตกต่างกันที่วัสดุที่ใช้เป็นหลักนะครับ ส่วนหน้าตาฟังก์ชันการทำงานเนี่ยมันจะคล้ายกันมากมีความแตกต่างกันนิดหน่อย คุณสมบัติหลักๆของ Tenba DNA แล้วก็ Cooper Messenger นี่คือเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้าง ตัวสายสะพายเนี่ยมันจะมีซิลิโคนเคลือบเอาไว้นะครับทำให้ไม่ลื่นออกจากไหล่ ซึ่งอันนี้ผมโคตรชอบเลยนะครับ ห่วงแล้วก็หูต่างๆเนี่ยมันจะแข็งแรงมากๆ โดนกระชากเนี่ยไม่เป็นไรแน่ๆนะครับ สายสะพายเนี่ยเอาไปลากรถได้เลยนะครับ ซิปที่ใช้เนี่ยเป็น YKK ทั้งหมด การเปิดเอาของนะครับ มันจะเปิดได้ 2 แบบก็คือเปิดจากด้านบน ซึ่งมันจะมีซิปปิดเอาไว้นะครับ กับเปิดจากด้านหน้า ซึ่งมันจะเป็นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกของ Tenba เนี่ยมันจะเป็นแบบ silent นะครับแบบเงียบ คือถ้าเราดึงปกติมันก็จะมีเสียงนะครับ แต่ถ้าเราดึงลงนิดนึงแล้วเปิดขึ้น อันนี้มันจะไม่มีเสียงนะครับ เจ๋งมาก กระเป๋าจะมีช่องใส่ของแบบค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราสามารถแยกของเป็นประเภทต่างๆไม่ปะปนกันนะครับสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะครับก็คือเราสามารถใส่ช่องละ1อุปกรณ์อย่างอันนี้ใส่สายชาร์จอันนี้กุญแจรถกุญแจบ้าน power bank มือถือ notepad ใส่ปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสารพัดช่องที่เราจะใส่ของได้เลย Core unit ด้านในเนี่ยมันสามารถเอาออกมาได้นะครับเราสามารถใส่ของชิ้นใหญ่หรือใส่เสื้อผ้าไปว่ายน้ำได้เลย ตัวแบ่งเนี่ยมันจะเป็นตีนตุ๊กแกซึ่งเราสามารถจัดช่องได้อย่างที่เราต้องการ ส่วนด้านข้างกระเป๋านะครับมันก็มีช่องใส่ของได้อีกนะครับผมชอบใส่พวกเศษเหรียญเนี่ยนะหยิบง่ายดีมี rain cover มาให้ด้วยนะครับเวลาลุยฝนเนี่ยมันจะได้ปกป้องกระเป๋าไปอีกชั้นหนึ่ง ตัวกระเป๋าเนี่ยจะบุฟองน้ำความหนาแน่นสูงนะครับทำให้บางเบาแต่ว่ารับแรงกระแทกปกป้องอุปกรณ์ด้านในได้ดีมากเรื่องนี้หายห่วงนะครับมันเป็นงานถนัดของ Tenba อยู่แล้ว ด้านหลังจะมีช่องสำหรับคล้องเข้ากับกระเป๋าลากได้ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคุณสมบัติรวมของตัว Tenba Messenger นะครับซึ่งมีทั้งรุ่น DNA กับรุ่น Cooper นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูตัว Tenba DNA กัน ตัว Tenba Cooper Messenger นะครับใบนี้เนี่ยตัววัสดุนะครับมันจะเป็นผ้า Cordura Canvas นะครับเนื้อผ้าเนี่ยมันจะไม่กระด้างแบบ Canvas ทั่วไปสัมผัสมันจะดีกว่านะครับส่วนเรื่องทนนี่หายห่วงมีการใช้หนังแท้นะครับในหลายจุดเพื่อความหรูหราอย่างเช่นสายสะพายซิปด้านล่างกระเป๋าอันนี้หนังแท้ทั้งหมดนะครับ ด้านในมันจะมีซิปปิดกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ป้องกันคนล้วงกระเป๋าได้ดีขึ้นไปอีก มีสายหิ้วกระเป๋าด้านบนมาอีกหนึ่งเส้นนะครับสามารถถอดออกได้ ช่องด้านข้างเนี่ยจะสามารถขยายได้นะครับเวลาเราใส่ของขนาดใหญ่หรือพกขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ย Tenba Cooper Messenger นะครับมันจะเหมาะกับคนที่ชอบกระเป๋าแคนวาสนะครับมันจะดูหรูหราดูดีกว่าผ้าไนลอนนะครับแต่ว่ามันจะไม่กันน้ำเท่าไหร่ถ้าสมมุติต้องลุยฝนนะครับก็เอา rain cover คลุมได้เลย ส่วนใบนี้นะครับเป็น Tenba DNA Messenger นะครับเป็นรุ่นที่ผมชอบใช้งานเพราะว่ามันเบาดูแลง่ายแล้วก็ราคาประหยัดกว่า Tenba DNA Messenger เนี่ยวัสดุมันจะเป็นผ้าไนลอนที่เหนียวทนลื่นแล้วก็กันน้ำนะครับอันนี้จะดูแลง่ายมาก สายสะพายเป็นไนลอนด้วยเช่นกันนะครับสายเป็นแบบ Safety Belt ของรถยนต์เลยนะฮะ มีหูหิ้วด้านบนกระเป๋ามาให้ในตัวนะครับ มีสายคาดเอวสำหรับคนที่ชอบสะพายเฉียงนะครับเวลาขับมอเตอร์ไซค์ ฝาด้านหน้ามันจะมีตัวล็อกที่ออกแบบมาได้ดีมากนะครับเวลาปลดล็อกเนี่ยให้เราสไลด์ด้านข้างนะครับถ้าดึงตรงๆมันจะไม่ออกมันจะเป็น safety lock แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยสามารถใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลย ตัวก้นกระเป๋ามันจะเป็นผ้าเคลือบ TPU นะครับกันน้ำเหนียวเวลาวางบนหินทรายกรวดอันนี้ไม่ต้องห่วง Tenba DNA Messenger เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกระเป๋าแบบเบาๆเน้นใช้งานนะครับไม่เน้นหรูหราประหยัดดูแลง่ายอย่างนี้ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้กระเป๋า Tenba DNA Messenger ตัวนี้นะครับในทุกวันทุกเวลาแล้วก็ทุกโอกาส ซึ่งถ้าใครเจอผมเนี่ยจะเห็นผมอยู่กับกระเป๋าใบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย เวลาไปทำงานถ่ายภาพเนี่ยผมจะใช้ Tenba DNA Messenger ในการใส่อุปกรณ์ประจำตัวนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์ notepad กุญแจ เอกสาร power bank อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีกล้องเล็กๆ อย่างพวกกล้อง 360 หรือเป็น X Pro หรือว่ากล้องตัวเล็กๆ ติดกระเป๋าอยู่ด้วย สามารถใส่ GFX 100 นะครับกับเลนส์110 f2 นะครับไปเดินเที่ยวมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับ จุดที่ชอบมากๆเนี่ยอย่างแรกนะครับก็คือสายสะพายมันไม่ลื่นออกจากบ่า ซึ่งปกติผมจะเกลียดกระเป๋าสะพายข้างมาก เพราะว่ามันจะไหลออกจากบ่าตลอดเวลานะครับ ต้องคอยดึงมันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งตัว Tenba Messenger เนี่ยมันจะมีซิลิโคนกันลื่นทำให้ปัญหานี้แทบจะหมดไปเลยนะครับ 2คือมันมีช่องเยอะมาก ผมใส่ของกระจุกกระจิกในแต่ละช่องในแยกออกจากกันได้หมดเลย 3ก็คือมันเบามากนะครับ ไม่เป็นภาระเลยเวลาใช้งาน 4 นี่คือชอบสุดๆ คือมันไม่แพงแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้ากระเป๋าแพงๆเนี่ย โดยเฉพาะพวกทำจากหนังแท้ทั้งใบแบรนด์หรูหราเนี่ย เราก็ต้องพยายามดูแลมันไม่ให้โทรมใช่ไหมฮะ เพราะมันแพง เราก็จะไม่กล้าเอาไปใช้หนักๆลุยๆนะครับ แต่ถ้าอันนี้เนี่ย Tenba Messenger เนี่ยมันเป็นวัสดุสำหรับการใช้งานหนักอยู่แล้ว ตัดเย็บมาสำหรับการใช้งานโหดๆอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถใช้งานแบบไม่ต้องไปห่วงอะไรมันเลย เลอะมากก็ล้างน้ำผึ่งแห้งหน่อยเป็นอันจบ 5 ก็คือมันสวยนะฮะดูดีเรียบง่าย เวลาใช้มันก็จะดูแบบไม่เป็นจุดเด่นมากนักนะครับ เรียบร้อยแต่ดูดีใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ล้าสมัย ถามว่ามีอะไรที่อยากให้เพิ่มเติมใน Tenba Messenger บ้างไหมนะครับ เอาถึงจริงๆก็คือตั้งแต่ใช้งานมานะครับก่อนโควิด ซึ่งใช้มาทุกวันนะครับ ผมทำงานทุกวันไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์ มันใช้งานได้ดีมากๆกับการเป็นกระเป๋าใส่กล้อง เป็นกระเป๋าที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะคาดว่ามันน่าจะเป็นกระเป๋าที่ผมใช้ได้นานกว่า 3 ปีแน่ๆนะครับ เอาแบบใช้ทุกวันนะครับ ไม่ได้นานๆใช้ทีนะฮะ ใช้ทุกวันเนี่ย3 ปีไม่เจ๊งแน่นอนนะครับ รุ่น Messenger เนี่ยมันยังมีรุ่นพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Limited Edition เหมือนกับรุ่น DNA นะครับ แต่ว่าวัสดุเนี่ยมันจะเป็นไนลอนเคลือบ TPU นะครับทำให้มันกันน้ำได้ดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่ชอบรุ่น Limited แบบไม่ซ้ำใคร ถ้าให้สรุปการใช้งานของ Tenba Messenger นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นกระเป๋าที่เราสามารถใช้ได้ทุกวันทุกเวลาทุกโอกาสนะครับ ไม่ว่าเราจะไปทำงาน ไปถ่ายรูปไปเดินเล่น ใส่ของจุกจิกได้สบายมาก ซึ่งพอสำหรับที่เราจะใช้งานในชีวิตประจำวันเลย ผมคิดว่ามันเป็นกระเป๋าที่ดีมากๆ ที่เราจะสามารถใช้งานมาได้ทุกๆวัน เป็นกระเป๋าที่ผมเอาไว้ใช้ทำงาน แล้วก็แนะนำเป็นกระเป๋าแบบติดตัว เป็นกระเป๋าที่เราใช้งานได้ในทุกๆวัน แทนที่เราจะไปซื้อกระเป๋าแบบเอกสารกระเป๋าทำงานนะครับ ใบนี้ใบเดียวได้ทั้งทำงานแล้วก็ได้ทั้งกล้องด้วยครับ